สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้าวันนี้พามาชมเคียวริสึกรีนกรีนนะครับโอ้ตัวนี้ทำให้เยอะเลยนะฮะทำให้ใหม่เลยนะฮะก็คือ ผ่าจากข้างในแล้วก็ถังเปลี่ยนใหม่กองใส่ใหม่แฮนด์ใส่ใหม่หัวเกียร์ใส่ใหม่เอา ไปใช้ยาวๆเลยนะครับพี่ เอ ที สองศูนย์สาม จี เบนซินสองจังหวะ ยี่สิบเอ็ด ซีซี นะครับ น้ำหนักเบาน้ำหนักสี่โลกว่าดึงง่ายเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนไหม สตาร์ทหน่อย นะครับคันเร่งใส่แว่นๆให้ของแถมใบมีดสายสะพายบางย่าสามรายการนะครับเอาไปราคาเบาๆนะครับแบ่งปันกันนะครับ สองพันแปดร้อย พอละ แกนเพลาเขาเป็นสลิงด้วยนะครับ สลิงเวลาผ่อนคันเร่งมันจะหอนแบบนี้แต่ข้อได้เปรียบก็คือหัวเกียร์มันจะทนกว่า โช้ค เวลาสตาร์ทนี่ดันขึ้นอย่างนี้นะ นี่นะดันขึ้นมาอย่างนี้พอเครื่องใช้งานแหละติดแล้วนี่ดันลงล่างนะ ไม่งงนะครับตอนสตาร์ทดันขึ้นมาติดแล้วใช้งานดันลงล่างโอเคมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับเลยลดราคาไปให้ไม่เป็นไร ไม่มีผลอะไรต่อการใช้งานนะเผื่อใครอยากได้เครื่องที่เปลี่ยนอุปกรณ์ให้ใหม่หมดแล้วนะครับ แล้วก็สภาพดีโดยรวมนะถ้าไม่นับตรงนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ยาวๆได้เลยแฮนด์ใหม่หัวเกียร์ใหม่ถังถึงใหม่หมดกองใหม่ นะครับข้างในก็ใหม่ อ่ะ น้ำหนักก็ประมาณสี่โลกว่า สี่โลกว่าแกนเพลาเป็นสลิงด้วยนะครับ ลองดึงอีกทีไหมดึงอีกทีนึงเอาเลิกเอาชัย <laughs> สตาร์ทอีกทีหนึ่ง ติดติดง่ายครับไม่ต้องดึงหนักครับดึงเบาๆ อ่าไปตัดคันนาตัดรอบบ้านนะครับตัวเล็กๆอ่าลองดูเนาะเผื่อใครชอบ เคียวริสึสวยๆราคาเบาๆ สองพันแปดร้อย รวมส่งครับประกันหนึ่งร้อยวันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสวัสดีครับ